เฮ้ย พวกเราช่วงนี้มีใครโสดหรือเปล่าช่วงนี้เราต้องดูกันดีๆนะผมอยากจะเตือนภัยนิดนึงเป็นห่วงกันไม่ใช่หรอกสืบเนื่องมาจากไอ้ข่าวช่วงนี้เลย
เพจเนี้ยเขาเหมือนกับเป็นเพจหาคู่แล้วฮะแล้วบอกสามารถจัดสรรหาฝรั่งให้ได้ไฮโซ วี ไอ พี
โฆษณาเพจแม่สื่อออนไลน์รับหาสามีฝรั่งเลยการันตีเลยค่ะ
เรียกว่าแม่สื่อแล้วกันก็เหมือนจะโดนหลอกโดนอะไรกันให้มาในข่าวอ่ะอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ผมไปเจอกลุ่มกลุ่มหนึ่งมาเว้ยมันเป็นกลุ่มที่แม่งเร้าใจมากเลย คือกูก็ไม่คิดหรอกว่าคนไทยเป็นคนที่เชื่อคนง่ายขนาดนี้ด้วยความเป็นห่วงนะป้าป้าพี่น้องทั้งหลาย <laughs> กลุ่มหาสามีฝรั่งหาสามีชาวต่างชาติ dating Thai girlfriend กลุ่มนี้ด้วยประสบการณ์มากกว่าสามสิบปีเราได้คัดเลือกสรรหาคู่ให้กับฝรั่งมากมายที่อยากได้ภรรยาเป็นชาวไทยมั่นใจได้ว่ากลุ่มของเราเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้หญิงไทย <laughs> เอางี้ดีกว่าจากการที่ท่องโลกมามากกว่า สามสิบปีผมจะมาพิสูจน์ให้ดูว่าอันไหนปลอมอันไหนจริงสวัสดีฉันเท่าทารกน้ำผึ้งฉันชื่อน้ำผึ้งฉันชื่อคืออะไรอ่ะฉันชื่อฟรีเดย์มาจาก ยู เอส เอ ฉันต้องการหาสาวที่จริงใจสักคนรักชาติศาสนากษัตริย์ฉันชอบประเทศไทยมากได้โปรดรักกับฉัน และชอบธรรมะธรรมโมอีก และชอบธรรมะธรรมโมมากอีกด้วยโอ้น้ำผึ้งอะไรวะแล้วมึงดูโอ้โหคุณมิสเตอร์ฟรีเดย์คือดูปุ๊บเนี่ยกูรู้เลย แม่งปั่นแน่นอนอ่ะอันเนี้ย ปั่นแบบรั่วเลยแต่มึงมาดูคอมเมนต์พ่อยอดรักของฉัน <laughs> ขอได้ไหมคนนี้โอ้คนนี้ไม่หลอกลวงเคยเจอตัวจริงแล้วนิสัยดีมากคอนโดเอ้ย confirm ค่ะไอ้เหี้ยนี่ปั่นแล้วอันเนี้ยอันนี้ถือว่าน้ำจิ้มแล้วกันเดี๋ยวเราไปดูคนต่อไปดีกว่าสวัสดีแม่บัวของฉันทั้งหลายฉันชื่อตีเฟยเซิง ชื่อเล่นชื่ออเฟย ฉันเป็นประมุขพรรคจินหยวนอันเนี้ยแม่งเวอร์เพอเจอแล้วอันเนี้ยข้ามดีกว่าคนเนี้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยไม่ข้ามไม่ข้าม เดี๋ยวนะป้าไม่นะ <laughs> ทำเป็นเล่นไป
ไว้เสาเทียงคือพ่อของเจ้า
ปิดไปอีกหนึ่งเคสคุณโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์โหแม่ง โอ้ชื่อคุณคุณนะเนี่ย โรเบิร์ตดาวนี่จูเนียร์ด้วย วันดีคืนดีแม่งใส่ก่อโชว์แน่เนี่ย คุณติดต่อทางไหนคะมีคนเชื่อเหรอวะไอ้บ้าเอ้ย กูถามจริงเออสวัสดีครับฉันชื่อเทนเทนอายุห้าสิบห้าปีเป็นเจ้าของสนามฟุตบอลตอนนี้ฉันอยู่คนเดียวเพราะภรรยาดีลี่แม็กไกวเสียชีวิตไปแล้วโอ้ เจ้าของสนามบอลเขาว่ากูรั่วเลยเฮีย มีคนเชื่อด้วยเหรอ ป้าโอ้แจกเบอร์ด้วยอ่ะป้าโอ้โหเจอนิวคาสเซิลเนี่ยนะรอบหน้าตึงแน่แม่จ๋าผมมาตามหาแม่ในนี้ครับ <laughs> ไอเด็กเปรตนี่โคตรบาปเลย
These are the most powerful and most advanced iPhones that we have ever built.
<laughs> กูไปดูลูกกันเลยอ่ะสวัสดีฉันชื่อทิมคุกเป็นชาวอเมริกันเป็นช่างซ่อมโทรศัพท์ Android โอ้โหแม่งกู กูเครียดเลยอะยินดีต้อนรับไทยแลนด์ค่ะโอ้โห โอ้ กูเครียดมากเลยอะกลุ่มอะไรวะเนี่ยโคตรปวดหัวเลยมาอีกแล้วสวัสดีแม่น้ำผึ้งฉันมีเพื่อนที่อเมริกาพวกเขาชอบสาวไทยพวกเขาเคยมาที่ไทยแล้วชอบประเทศไทยมากต้องการใช้ชีวิตกับสาวไทย <laughs> กูว่าหม้อเนี่ยแปลกๆมากเลยน้ำอะไรวะเนี่ยฮะน้ำชาบูแล้วเนี่ย
เต็มคาราเบลไหมนะ
มึงดูคอมเมนต์เราหาฝรั่งเยอรมันค่ะเพราะเราเป็นคนไทยโอ้ โอ้ โห เฮียอะไรวะเนี่ยต้องการแต่หาอยากมากฝรั่งโอ้ ป้าอ้อมพิมพ์เฮียอะไรวะกูรับไม่ได้เลยอ่ะโอ้โหแม่งส่งหัวใจส่งกุหลาบไปด้วยหัวใจยังว่างค่ะโอ้ อา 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 อ๋อกูกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> สวัสดีประเทศไทยผมชื่อเพอร์ซิอูดผมมาจากอเมริกาหาเพื่อนไทยอ่ะ
หนึ่งสองสองหนึ่งสองสองหนึ่งสองสองหนึ่ง
ผ่านหน้าจอทีวี แล้วก็ส่งพลังผ่านโทรศัพท์ครับ
กูแม่งอยากขี่อูฐเลยว่ายาดมอ่ะอันเดียวไม่พอละ กูขอข้างละรูเลย โอ้โหมึงไปเอารูปใครมาวะเนี่ยไอ้เหี้ยไมเคิลคอนลิน ฉันเป็นนักการเมืองของประเทศไอร์แลนด์ตอนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีสามสิบเจ็ดปีหน้ามึงอะรูปขาวดำมาเลยอะสนใจค่ะโอ้ ไอสัตว์เอ้ย มึงบ้าไปแล้วพวกมึงอะ ไม่ไหวแล้วขออีกซูดนึงแล้วกัน โอ้ <laughs> คือมึงไปหารูปคนไหนก็ได้นะโอ้ กูเครียดว่ะ
สวัสดีครับ
โอ้ แม่ อย่าเห็นแม่กูในนี้นะกูขอร้องอะไรก็ได้ อย่าเจอญาติแม่กูกับแม่กูในกลุ่มเนี้ยแค่นั้นพอเลยอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย กูอยากไม้ตีหัวตัวเองให้แม่งแบบสลบไปเลย สวัสดีผมชื่อฟอเรนติโนผมมาจากฝรั่งเศสฟอเรนติโนหน้าเหมือนจะลำหน้ามึงด้วยเนี่ยโอ้โห ซูเปอร์แมนกูก็จะโดนแล้ว ครักเพราะหนุ่มครักสวัสดีที่รักฉันชื่อโรเจอร์อิลิสันเป็นคนโปแลนด์แม่งเป็นคนโปแลนด์อายุเท่าไหร่อ่ะต้องการคนอายุเท่าไหร่โปรดแจ้งค่ะ ไม่คิดว่าจะเป็นกันถึงขนาดนี้นะจริงงึงค่ะมาชิก พี่ฮานกู พี่ฮานก็ไม่รอด หัวเราะแบบกึ่มๆเลยไอคลิปนี้กูหัวเราะแบบหัวเราะแห้งเลย คือแบบ มัน มันเวทนามึงรู้ป่ะ มันไม่ได้หานะแต่มันเป็นเวทนาไปแล้วอ่ะ เป็นชาวญี่ปุ่นอยู่เมืองโตเกียวจะมาลงทุนเปิดร้านเอ่อส่งเสื้อผ้าอยู่แถวประตูน้ำเฮ้ยไม่มีว่ะ ไม่มีไฮเลดี้มาเม้นในนี้แสดงว่าคุณไม่ใช่เป็นคนในเป้าหมายของเขา ใช้ไม่ได้นะครับเสียใจด้วยนะคุณฮัน มาอยู่ในกลุ่มไว้ก่อนไม่ใช่อะไรนะกลัวเจอป้านะอาตัวเองอ่ะจะได้รีบไปเตือนอ๋อเหมือนกูเลยกูเลยรีบมาดูนี่ไง นี่แล้วเป้าหมายที่กูมาดูอ่ะรู้ป่ะเป้าหมายเดียวกันเลยอ่ะมึงกับกูเนี่ยผมกลับมาแล้วผมไปเดทมาแต่เดทล่มตอนนี้ผมต้องการจริงๆอ่ะ <laughs> MrBeast มึงโดนแล้วโอ้แม่งคอมเมนต์เลย top โอ้ top เมนต์เลย สนใจค่ะอายุห้าสิบหกค่ะอายุมึงนี่แปลกๆนะ อายุแม่งแปลกมากเลยเพื่อนผมเองชื่อจิมมี่ตอนนี้ไม่ค่อยสบาย สนใจค่ะกำลังจะเกษียณอายุปีหน้าอ๋อขอให้คุณเจอคนที่ใช่ค่ะโอ้โห โอ้กูหน้ามืดกูจะเป็นลม กูจะเป็นลม โอ้กูจะเป็นลมกูหน้ามืดกูหน้ามืดกูจะเป็นลม สนใจค่ะอายุห้าสิบเอ็ดปี ได้สิคะทักเลยค่ะโอ้ โอ้นี่เป็นคอมเมนต์ที่แบบกูสิ้นหวังที่สุดเลยนะเว้ยรู้ป่ะ คนไม่รู้นี่ไม่รู้จริงๆนะเว้ยกูบอกให้คนไม่รู้คือไม่รู้จริงๆอ่ะนี่ผมเข้ามาดูกลุ่มเนี้ยแค่แป๊บเดียวนะแบบ สมองกูแบบระเบิดไปแล้วสมองแบบแตกเลยกูแบบอ้า อ้าตัวกูลอยเลย เอาเป็นว่าโปรดใช้จักรยานในการรับชมนะแล้วก็เอ่อเวลาจะดูอะไรเงี้ยก็ดีๆนะครับผมไม่อยากให้ใครโดนปั่นนะง่ายๆอย่างเนี้ย คือการหาคนจริงใจมีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆมันก็เป็นเรื่องดีแหละมันเอ้ยไม่บางทีก็อยากจะ เตือนแล้วก็แยกๆกันสักนิดหนึ่งนี่เป็นห่วงจริงๆเนี่ยตอนแรกก็ไม่คิดหรอกว่าเออมันจะมีคนเชื่อนะแต่มันมีคนเชื่อจริงๆว่ะโอ้โหกูแบบทำไม ไม่โลกมันโหดร้ายขนาดนี้วะ กูรับไม่ได้เลยอ่ะ กูปิดคลิปเลยแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว โอเคใครชอบคลิปแบบนี้อีกใครมีกลุ่มส้นตีนใครมีกลุ่มรั่วๆอย่างเงี้ยมึงทักมาบอกกูได้นะเพราะว่าก็มีคนทักมาบอกเหมือนกันแต่กลุ่มนี้กูเจอมาจากข่าวอะรั่วๆอย่างเงี้ยกูชอบมากเลยกูอยากเข้าไปแบบไปเสพอะ กูอยากเข้าไปเสพ กูชอบอะ ถ้ากูถ้ากูอยากจะเครียดอยากจะแบบชีวิตแบบหม่นหมองอะกูต้องอยู่ในกลุ่มพวกเนี้ยรู้ป่ะกูจะ มันจะได้แบบสร้าง balance ให้กับชีวิตกูหน่อยนึกออกไหมเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยกด sub ด้วยนะถ้าปลายถ้าถ้าเราไฮเลดี้อยากห่างจริงนะไปหากลุ่มใหม่นะอันนี้ไม่ทันแล้วกลุ่มนี้โดนยึดเรียบร้อยแล้ว คือกลุ่มนี้โดนยึดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆนะ เตือนด้วยความหวังดีโดนยึดไปเรียบร้อยแล้วไม่ต้องมาเช็คไม่ต้องมาอะไรแล้วเนี่ยมันมันจบแล้วในกลุ่มเนี้ยนะป้านะจริงๆเฮียเอาสักคนแล้วกันไหนๆกันไหนๆแล้วสวัสดีจอร์ดี้สเปคที่ชอบอะ สาวใหญ่มาเลยชอบมาก ชอบอ่ะอ้า ปิดคลิปเลยสัตว์